สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์กันอีกแล้วนะครับผม โอเคก็เราจะมาเริ่มคลิปกันวันนี้นะครับผม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ โอเคหลังจากกดกันแล้ว หัวข้อที่ผมจะนำมาพูดวันนี้นะครับผม ขับขี่ Bigbike อย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดนะครับผม ข้อมูลอันนี้ผมได้หามาจากทางอินเทอร์เน็ตบ้าง จากความคิดเห็นส่วนตัวบ้าง ถูกผิดยังไงผมต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ขับขี่ Bigbike อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ อย่างแรกเลย <laughs> ในคลิปวันนี้ผมบ่นเฉยๆนะ พอดีถนนสภาพมันแบบเหลือเกิน <laughs> โอเค อย่างแรกเลยนะ ถ้าให้ผมแนะนำคือ อยากจะให้ทุกคนเข้าคอร์สเรียนขับขี่ปลอดภัยเบื้องต้นก่อนนะ คลาส basic เลย เพราะเขาจะสอนอะไรหลายๆอย่างนะครับผม ต่อมา สำหรับผมเองนะ ขับขี่ให้ปลอดภัยมันต้องเริ่มตั้งแต่ท่านั่งเลยนะครับผม คือบางคนชอบบ่นว่าขับ Bigbike แล้วปวดแขน ปวดแขนแขนล้าแขนตึงอะไรพวกนี้นะครับผม ทำให้ควบคุมแฮนด์ลำบาก ควบคุมแฮนด์ยากนะครับผม แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราเปลี่ยนท่านั่งนิดนึง ลองดูเวลานักแข่งเขานั่งกันหรืออะไรเงี้ย เขาจะไม่ยืดแขนตึงนะครับผม ลองสังเกตดูก็ได้ ลองนั่งให้ตัวเราชิดถังเข้ามาหน่อยนึง และงอแขนลงนิดนึง กางแขนออกนิดนึง มันจะช่วยได้นะครับผม มันคือหลักท่านั่งที่ เขาสอนกันมาเนาะ <laughs> ถูกผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับผม อย่างที่สอง สติ สติต้องมีให้มาก มากกว่ารถเล็กนะครับผม มากกว่าสองล้อรถเล็ก เพราะอย่าลืมว่าของเราสามารถทำความเร็วได้สูง ทำความเร็วได้ไว เพราะฉะนั้นจะต้องมีสติให้ดี ถ้าไม่มีสติเหม่อลอยแล้วบิดสุ่มสี่สุ่มห้าบิดเนี่ย สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยนะครับผม อย่างต่อมา สายตาที่เราต้องมองนะครับผม ให้มองไปไกลๆ อย่ามองแบบก้มมองที่ตรงแถวเรือนไมล์มองแถวหน้าล้อตัวเอง มองกันชนรถคันข้างหน้านะครับผม อย่างไปมองกันชนท้ายคันข้างหน้าอะไรเงี้ยไม่เอานะครับผม เพราะ เราจะไม่เห็น ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าข้างหน้าไปอีกไกลๆอ่ะมันมีอะไรบ้าง บางทีมองให้มองระยะไกลๆเข้าไว้นะครับผม มองแล้ว คิดวิเคราะห์ลองอ่านรถดูว่าเขาจะเปลี่ยนเลนมาหาเราไหมหรืออะไรไหมนะครับผม เพราะที่เรารู้ๆกันนะสมัยนี้บางทีทางรถยนต์เองหรือมอเตอร์ไซค์เองแต่ละคนแต่ละคัน เปิดไฟเลี้ยวบ้างไม่เปิดไฟเลี้ยวบ้าง อันนี้ห้ามกันไม่ได้นะครับมันเป็นนิสัยของแต่ละบุคคลเนาะ ถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับผม อย่างต่อมาถ้าหากจะใช้ความเร็วเหมือนที่ผมจะใช้เนี่ย ก็ต้องมองอ่านดีๆก่อนนะว่าข้างหน้าเนี่ยมันสามารถบิดทำความเร็วได้ไหมไม่ใช่เราตบหลบออกไปปุ๊บแล้วเจอรถตันอยู่ปุ้ง ก็ชนเลยนะครับผม ซึ่งมันอันตรายนะหรือถ้าอยากจะบิดจริงๆประเมินสถานการณ์สภาพแวดล้อมรอบๆดีๆต้องประเมินให้ ถี่ถ้วนนะครับผมควบคู่กับสตินะครับผม เพราะความเร็วเนี่ยใครๆก็บิดได้แค่บิดปืดเดียวมันก็บิดได้นะครับสำหรับ Bigbike นะ เพราะ Bigbike อะบิดปืดเดียวสองวิร้อยสามวิร้อยวิเดียวร้อยมันแป๊บเดียวเองครับมันแค่เสี้ยววินาทีเองที่ความเร็วมันพุ่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นอาจจะต้องอ่านวิเคราะห์ให้ดีๆ ผมจะบอกว่าที่นี่ไม่ใช่สนามแข่งเนาะ มันเป็นถนนนะครับผม เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆคนเขาก็จะบอกว่าทาง Bigbike ขับเร็วนะครับต่อให้ขับแค่หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเขาก็จะบอกว่า Bigbike ขับเร็ว Bigbike ผิดนะครับผมเท่าที่ผมเคยติดตามข่าวมานะครับ หลายๆข่าวหลายๆคลิปหลายๆคอมเมนต์ที่ผมไปนั่งอ่านมานะ อาจจะต้องใช้สติให้เยอะกว่าเดิมนะครับผมถ้าคิดจะบิดให้เร็วนะ อ่านวิเคราะห์ให้ดี และลำดับต่อมา คลัตช์ ไม่ว่าเข้าโค้งเบรกหรือชะลอหรืออะไรก็แล้วแต่อย่ากำคลัตช์นะครับผม ถ้ารถมันไม่ได้ติดจนหยุดจริงๆที่จะต้องกำเพื่อไม่ให้รถมันดับเนี่ย เพราะบางคนอาจจะตกใจจังหวะเบรกกระทันหันหรืออะไร กำแม่งหมดเลยกำเบรกกำคลัตช์กำทุกอย่างแล้วรถมันก็จะสไลด์ไปนะครับผม อย่างที่เรารู้กันถ้าเรากำคลัตช์ปุ๊บ แรงเครื่องจะหายไปจะไม่มี engine brake ทำงานนะครับผม เพื่อกำคลัตช์เพื่อหยุดการทำงานของเครื่องเพื่อที่เราจะสับเกียร์นะครับ และทีนี้ถ้าสมมุติเราไปกำคลัตช์ตอนที่เราต้องเบรกกระทันหันจริงๆแทนที่จะมีแรงเครื่องช่วยฉุดรั้งไปมีแรงเบรกฉุดรั้งให้เราเบรกให้อยู่นะครับผม ตอนตกใจไปกำคลัตช์ปุ๊บรถมันสไลด์พุ่งต่อไปอีกมันจะทำให้ระยะเบรก ระยะเบรกไอ้นี่มากขึ้นนะครับชิดใกล้มากขึ้นนะครับจากที่จะห่างๆไว้นะ อาจจะต้องฝึกสติตรงนี้ควบคุมดีๆนะครับผม คลัตช์มีไว้ออกตัว เปลี่ยนเกียร์ เชนเกียร์ ทำ engine brake นะครับผม ไม่ใช่ว่าเอะอะกำ เอะอะกำ เอะอะกำนะครับผม ซึ่งบางทีไม่จำเป็นต้องไปกำคลัตช์บ่อยอะไรขนาดนั้น เวลาเข้าโค้งถ้าไม่ได้ว่าจุดกลับรถที่ต้องเบรกชะลอจนรถหยุดหรืออะไรเพื่อรอจังหวะไปนะครับผม ไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์เนาะ เลี้ยวก็เลี้ยวดีๆครับผม บางคนแบบ อยากลีนโค้ง เทโค้งสวยๆ แต่ดันไปกำคลัตช์ไปด้วย รถมันก็สไลด์ไปเลยนะครับผม ซึ่งหลักขับ Bigbike เนี่ยจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ต่างจาก มอเตอร์ไซค์ทั่วไปหรอก แค่ว่ามอเตอร์ไซค์สมัยนี้มันเป็นเกียร์ธรรมดาไม่มีคลัตช์เป็นเกียร์ออโต้เนาะ เป็นออโต้ เป็นสกูตเตอร์นะครับผม แต่พอ Bigbike นะ บางรุ่นตอนนี้ก็อาจจะมีนะครับที่ไม่ต้องบีบคลัตช์หรืออะไรนะ แต่ณตอนนี้ถ้ายังมีคลัตช์อยู่ ก็อาจจะต้องควบคุมให้ดีเนาะ สติให้ดีนะครับผม และรอบเครื่องรอบเกียร์ลำดับถัดมานะ บางทีต้องเราต้องดูความเร็วที่เราใช้ จุดที่เราขับด้วยนะครับผมว่าควรจะใช้เกียร์ไหนอะไรยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่ารถติดๆต้องปล่อยไหล เล่นขับอยู่เกียร์สี่เกียร์ห้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับผมควรจะอยู่แค่หนึ่งหรือสองเนาะ เป็นไปได้อย่างผมเองผมก็จะอยู่ที่หนึ่งนะครับ ถ้ารถติดว่าผมไม่สับเกียร์เลยผมก็จะอยู่ที่หนึ่งไปเรื่อยๆ นิสัยผมเองผมเป็นคนไม่ค่อยสับเกียร์อยู่แล้วด้วยนะ <laughs> โดยส่วนตัวนะครับผม เพราะผมเคยเรียนมาโรงเรียนสอนบอกว่าถ้าขับจริงๆอย่าไปสับเกียร์บ่อย บางทีไม่ถึงรอบก็สับกันแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผม ห้าพัน รอบ บางคนแบบ สองพัน รอบ สามพัน รอบก็สับเกียร์ละ แต่นี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับผม
Two thousand years later.
โอเค อันนี้ผมก็เปิดร้านแล้วก็ปิดร้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ มาว่ากันต่อเรื่องการสับเกียร์นะ หรือว่าเรื่องการใช้เกียร์ของ Bigbike นะครับผม เวลาเราขับแบบ ชั่วโมงเร่งด่วนรถติดๆอย่างเส้นสุขุมวิทอะไรพวกนี้ครับผม เส้นอโศก เส้นพระรามสี่ เส้นเพชรบุรี รถติดมากๆ ไม่จำเป็นต้องใช้เกียร์สูงนะครับผม ใช้เกียร์ต่ำๆเพื่อที่ว่า ถ้าสมมุติเกียร์สูง เกียร์สูงมันจะทำให้รถค่อนข้างสไลด์ไปง่ายกว่าเกียร์ต่ำนะครับผม เกียร์ต่ำจะมีแรงฉุดรั้งจากเครื่องยนต์มากกว่าเนาะ เวลาขับก็อาจจะค่อยๆนะครับ ค่อยๆฝึกให้เป็นความเคยชินของเราเนาะ บางทีอาจจะไม่ต้องรีบสับเกียร์ตลอดก็ได้ บางคนเห็นบิดสับบิดสับบิดสับเลยนะครับผม มันก็จะทำให้รถยิ่งสไลด์ไปนะครับ และถ้ายิ่งเจอรถติดๆก็ต้องมานั่งตบลงตบลงตบลงนะครับผม หลักการขับ Bigbike ง่ายๆให้ปลอดภัยเนี่ยมันมีไม่กี่อย่างตามที่ผมพูดมาเลยนะ เพราะจริงๆมันไม่ได้ต่างจากมอเตอร์ไซค์เล็กทั่วไปนะ ไม่ว่าทักษะการเข้าโค้งทักษะการเบรกหรืออะไร ต่างกันแค่ว่าเครื่องยนต์เครื่องมันใหญ่มันสามารถทำความเร็วได้เยอะทำความเร็วได้ไว น้ำหนักรถที่ค่อนข้างเยอะรถที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่กว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับผม อันเนี้ยเราอาจจะต้องฝึกให้เกิดความเคยชินกับรถของเราเองเนาะ ไม่ว่าจะมุดไม่ว่าจะอะไรหรือว่ารอบเครื่องรอบคันเร่งรอบเกียร์ เราต้องทำความเคยชินกับรถเราหรือเราต้องทำความรู้จักกับรถของเราเองนั่นแหละครับผม เพราะผมไม่แนะนำให้แบบโหสมมุติเพิ่งได้มาปุ๊บโอ้โหซัดเอาซัดเอาซัดเอาโดยที่ไม่ทำความรู้จักรถตัวเองเลยนะครับ เพราะมันเคยมีกรณีนะ ผมไม่เอ่ยยี่ห้อหรือเอ่ยแบรนด์ละกันมันเคยมีข่าวอยู่ผมเคยอ่านเจอนานมาแล้ว ถอยออกจากศูนย์มาปุ๊บ เพิ่งพ้นหน้าโชว์รูมไปแป๊บเดียวเองออกไปซัดปึ๊ดนั่นนะครับผมไปไม่ถึงกิโลเลยชน บางทีเข้าใจครับผมว่า Bigbike อ่ะมันเป็นรถที่ต้องใช้ความเร็วแต่บางทีก็ไม่ต้องขับเร็วก็ได้ เราบางทีเรายังไม่รู้จักรถตัวเองเรายังไม่คุ้นชินกับรถของตัวเองนะครับผม บางทีก็ไม่จำเป็นว่าแบบโอ้โหจะต้องซัดตลอดเวลานะครับผม ทำความรู้จักให้ดีก่อนว่ารถคันเนี้ยเฮ้ยเราบิดประมาณเนี้ยมันพุ่งไปประมาณไหนมันพุ่งไปเยอะแค่ไหน ความเร็วมันมามากแค่ไหนรอบมันไวแค่ไหน ระยะเบรกรถคันนี้ มากน้อยแค่ไหนระยะคลัตช์ระยะออกตัวระยะเกียร์อะไรทุกอย่าง เราต้องทำความรู้จักกับรถเราให้ดีก่อนนะครับผมถึงจะเริ่มเริ่มใช้ความเร็วได้เนาะ เพราะไปสุ่มสี่สุ่มห้าบิดเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างอันตรายเนาะ เพราะว่าพอมีข่าวมามีอะไรมาคนที่โดนด่าก็คือ Bigbike นะครับผม อาจจะต้องคำนึงถึงตรงนี้นิดนึงนะถ้าไม่อยากโดนกระหน่ำก็ ลองค่อยๆปรับดูนะครับผม ผมเองส่วนตัวผมก็ไม่ใช่คนที่ขับรถดีอะไรขนาดนั้น ผมยอมรับนะผมก็ไม่ใช่ขับรถดีอะไรขนาดนั้นมีทั้งขับเร็วขับไม่ดี เรื่องปกติ ผมว่าทุกคน เกือบเป็นทั้งหมด จะมีส่วนน้อยมากๆเลยที่ขับตามกฎจราจรตามระเบียบวินัยตามความเร็วที่ย่านนั้นกำหนดได้ตลอดเวลา ใครทำได้ผมนับถือเลยครับผมเก่งมาก ส่วนผมเองผมก็พยายามนะแต่ก็ไม่ได้ได้อะไรขนาดนั้นหรอกครับผมเพราะบางที ความเคยชินกับตัวเราเองอะนะบางทีก็บิดได้ก็บิดนะครับผมแต่ผมก็จะชินกับถนนตรงนั้นนะว่าเออมีหลุมตรงไหนมีจุดกลับรถตรงไหนมีอะไรตรงไหนนะครับผม ถ้ารู้ว่าจะมีจุดกลับรถก็ต้องเบา หรือว่าถ้ามีรถกลับรถอยู่หรืออะไรหรือว่าถ้าเรารู้ว่าแถวเนี่ยจะมีรถมีซอยเยอะเราก็ต้องระวังนะครับผมว่ารถจะพุ่งออกจากซอยมาหรือเปล่า โอเคครับผม ใครเพื่อนๆมีความเห็นอะไรยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ หรือมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์บอกเป็นความรู้กันได้เลยนะครับผม หากไม่ถูกใจใครหรือผมพูดผิดอะไรไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ยังไงวันนี้ผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะมาทำอะไรกันนะ สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And